สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ มาชมโครงการบ้านนะคะ ในย่านของสามโคกปทุมธานีกันบ้างค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าภัทรีดา อเวนิวค่ะสำหรับโครงการนะคะที่โบจะพาไปชมกันวันนี้ค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สวยและก็น่าอยู่มากๆเลย ภายในโครงการเงียบสงบค่ะ แล้วก็มีสวนสาธารณะให้คุณได้มาออกกำลังกาย มาสูดอากาศบริสุทธิ์กันอีกด้วย และก็ที่สำคัญเลยค่ะสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะเขามีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และโดยรอบของโครงการแห่งนี้ค่ะ ก็ถือว่าน่าอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับชุมชนค่ะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ส่วนในบ้านจะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านที่โบจะพาไปชมกันวันนี้นะคะ อยู่บ้านเลขที่ 22/64 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นด้วยกันค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนค่ะ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 2 ที่จอดรถค่ะ ในบ้านจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้โบก็อยู่ที่บ้านหลังที่โบจะพาไปชมกันแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นโครงการบ้านเดี่ยวค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างเลย ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 52.5 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นนะคะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ตรงที่จอดรถสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันด้วยกันค่ะ ส่วนด้านหน้าตัวบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยสามารถนะคะรับแสงจากบริเวณด้านนอกของตัวบ้าน ช่วยประหยัดไฟได้อีกด้วยค่ะ ตรงนี้คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่า built-in เฟอร์นิเจอร์ได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของด้านในตัวบ้านนะคะ ก็สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ และข้างๆกันค่ะ ยังมีพื้นที่นะคะที่เราจัดเป็นโซนครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ จะมี 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ซึ่งห้องน้ำตรงนี้เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย ชมชั้นหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ในส่วนของบริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะ และ 1 ห้องน้ำ ห้องนอนแรกเลยนะคะ ที่โบพามาชมกันค่ะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ในส่วนของบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน และห้องนอนใหญ่นี้ค่ะ จะมีพื้นที่ระเบียงค่อนข้างกว้างมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม พื้นที่กว้างที่คุณสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาดใหญ่ 6 ฟุตได้ และเราก็ยังมีการแบ่งพื้นที่ค่ะ ที่เป็น walk-in closet แยกพื้นที่ส่วนในของห้องแต่งตัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับห้องนอนใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำค่ะที่เป็นห้องน้ำรวม แต่ว่ามีประตูที่เชื่อมต่อกับห้องนอนนี้ได้ ให้คุณสะดวกสบายในการใช้ห้องน้ำด้วยค่ะ ถัดมาค่ะอีก 2 ห้องนอนที่โบจะพาไปชมกันนะคะ จะเป็นห้องนอนขนาดไซส์กลางค่ะ ทั้ง 2 ห้องนอนตรงนี้นะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหลังของตัวบ้าน 2 ห้องนอนตรงนี้ค่ะ คุณสามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้ จะทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นห้องแต่งตัว หรือว่าห้องพระก็เหมาะสมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะสำหรับ 2 ห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันค่ะ กับบริเวณชั้น 2 ตรงนี้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านภัทรียา อเวนิว ปทุมธานี ให้ขับตรงมาประมาณ 11 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนปทุมธานีสามโคก จากนั้นให้ขับตรงมาอีก 2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ซอยเทศบาล 1 ให้ขับตรงมาอีก 700 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการในวันนี้ที่โบพาทุกท่านมาชมกันค่ะสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้นะคะ บ้านเดี่ยวในย่านของสามโคกปทุมธานี แนะนำเลยค่ะ โครงการภัทรีดาที่โบพาไปชมกันวันนี้ ตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถพิมพ์มาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว คอนโด หรือจะเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะ สามารถสอบถามกับที่ปรึกษาการขายได้ พิมพ์ inbox มาได้เลยค่ะ และยังไม่พอค่ะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อให้กับคุณฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะ อยากจะให้โบพาไปชมบ้านในย่านไหนบ้าง ลองพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะ หรือว่าติดตามกันได้ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ